โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม JAN Channel เช่นเคยโอ้โหเกือบจะพูดว่าโคโค่ Channel ซะแล้วมันปิดไปซะแล้วนะครับผม JAN Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map blox fruit กันอีกเช่นเคย แล้วก็ไม่ต้องมาแปลกใจว่าทำไมผมอยู่โลกหนึ่งนะครับผมมาทำไมโลกหนึ่งนะครับไม่ได้จะมาล่าค่าหัวหรืออย่างใดนะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมวันนี้เราจะมาสอนหาดาบทั้งหมดในโลกหนึ่งกันนะครับคุณผู้ชม โอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วก็ ไปดูกันเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชมก่อนจะไปดูคลิปลืมอะไรหรือเปล่า กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคุณผู้ชม โอเคถ้ากดกันแล้วก็ ไปเลยไปชมกันเลย โอเคนะครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่ดาบแรกเลยนะครับผมก็จะเป็น ดาบอันนี้นะครับผมจะเป็นดาบคาตานะนะครับผมเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู อยู่ไหนนะดาบคาตานะไหนนะอยู่ไหนนะ เอ๊ะไม่ใช่นี่นี่หว่านี่ไง เจอแล้วคาตานะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้นะครับผม skill ก็แบบนี้เลยชุบ รูปนี่ครับผมก็สามารถหาได้ที่เกาะเริ่มต้นทั้งมารินแล้วก็ ฝั่งโจรสลัดเลยนะครับผมก็จะอยู่กับพ่อค้าคนนี้ครับผมเนี่ยที่ใส่ชุดแบบนี้ครับแล้วกดคุยไปเลยแล้วเขาจะมีให้เลือก2ดาบนะครับผมแล้วก็เลือกคาตานะนี่คาตานะ แล้วเขาจะบอกว่ามันราคา 1,000 เมลีนะครับผมแล้วกดซื้อไปเลยแล้วเราก็จะได้ดาบนี้มานะครับผมนี่ดาบนี้ เป็นคาตานะสุดเท่นะครับผม แล้วก็สำหรับฝั่ง pirate นะครับมันก็จะอยู่กับพ่อค้าตรงนี้นะครับถ้าเราเลือก pirate มามันก็จะเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เดินมาตรงนี้เดินตรงมาเลย แล้วเจอคนนี้ไม่ใช่นะครับผมผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นคนขายผลนะครับผมอันนี้คนที่ซื้อดาบคาตานะนะครับผมแล้วก็กดคาตานะแล้วก็ซื้อไปเหมือนเดิม 1,000 เมลีนะครับผม ต่อไปเป็นดาบที่2นะครับผมก็จะเป็นดาบที่ชื่อว่าคัสลาสนะครับผมคัสลาสนะท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็มาซื้อกับพ่อค้าคนเดิมนะครับผมเขามีขายถึง2ดาบเลยนะนี่มันก็จะอยู่ข้างล่างของคาตานะผมก็ราคาเท่าคาตานะเลย 1,000 เมลีเหมือนกันนะครับผม นี่ ก็ไม่ได้ซื้อได้แค่ pirate นะครับ marine ก็ซื้อได้จากพ่อค้าคนเดิมนะเมื่อกี้นะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบที่3นะครับก็เป็นดาบอันนี้นะครับผม ดูโอคาตานะนะครับผมก็ซื้อได้จากเกาะบักกี้ แล้วก็พ่อค้าคนนี้เลยครับผมนี่แล้วก็กดมาเลยนี่จะมีอันแรกนะครับ ดูโอคาตานะแล้วกดอันนี้ไปเลยนี่ก็จะเป็นราคาเอาทั้งหมด 12,000 เมลีนะครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยนี่แล้วเราก็จะได้ item นี้มานะครับก็เป็นดาบคู่นะครับผม นี่ดาบคู่สุดเฟี้ยว skill ประมาณนี้เลย ชุบนี่ ก็ทอร์นาโด โอเคก็จะเป็นดาบที่ฟาร์มดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม ก็แรงใช้ได้นะอันนี้ผมไม่ได้อัพดาบนะ ตีแรงใช้ได้เลยครับผมนี่ skill แรงมากเลยเขารอรับผมอยู่เพราะอะไรครับ รับเลยครับ <laughs> ผมไม่ได้ฟาร์มอยู่แล้ว ก็ซื้อกับพ่อค้าคนนี้เลยนะผมนี่คนนี้เลยนะครับใส่ชุดแบบนี้ครับอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย เก๋กาจริงๆต่อไปนะครับก็จะเป็น กระบองของอาบิด้านะครับผมนี่ก็จะเป็นกระบองนี้สุดน่ากลัวแล้วผม แล้วก็ซื้อกับพ่อค้าคนเดิมนะที่เกาะบักกี้ครับผมนี่ก็จะเป็นอันที่2ครับ Iron Max นะครับผมแล้วกดไปเลยนี่ก็จะเป็น 25,000 เมรีนะครับผมแล้วกดซื้อไปเลยแล้วเราก็ได้อันนี้ครับ Iron Max skill จะประมาณนี้เลย ทุบตบ แล้วก็ Killer Combo แล้วถ้าเราทุบไป กดตีธรรมดาไปเยอะมันก็จะเป็นการทุบพื้นนะครับ1 2 3นะครับผมกด3คีย์จะเป็นการทุบพื้นนะครับรอบที่3 1 2 3โคตรแรงนะครับผม skill แรกนี่ผมชอบมากๆเลยตุ้มโอ้โหแรงสุดๆนะครับผม โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบที่4นะครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บกล่องกันก่อนโอเคก็จากพ่อค้าคนนี้นะครับก็จะอยู่เกาะหิมะหรือว่าเกาะเยตินั่นเองนะครับผม นี่เราก็มาคุยกับพ่อค้าคนนี้เลย Sword Dealer of the Age นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแล้วก็เลยอันแรกเลย Triple Katana นะครับผม นี่เราจะขึ้นราคามานะครับ 60,000 เมลีนะครับผมโอ้โหถูกๆครับ กดซื้อไปเลย นี่แล้วก็จะได้อันนี้ครับผม Triple Katana นะครับผม Triple Katana ก็ skill จะเป็นประมาณนี้เลย skill แรกก็จะ นี่ปล่อย อันนี้ออกไปอะไรฟ้าๆไปก็ไม่รู้นะ3ขึ้น skill ที่2ก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับมีอะไรสีเขียวออกมาด้วย ก็ถือว่าเป็นดาบที่ฟาร์มดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ตีแรงมากๆเลย ถ้าอัพสายดาบนะก็จะตีแรงกว่านี้เพราะผมไม่ได้อัพสายดาบครับผม ผมเล่นสายผลอยู่ครับเล่นผลเสือครับผม ต่อไปจะเป็น ท่อแป๊บนะ ผมไม่ได้นำให้ซื้อนะก็จากพ่อค้าคนเดิมที่อยู่ในเกาะเยติแล้วก็ หิมะนะผมแล้วก็อันที่2นะผมก็ราคา 100,000 เมลีนะผม นี่กดซื้อไปเลยแล้วมันจะได้นี้นะผมแต่ผมไม่แนะนำแล้วมันฟาร์มยากมากเลยท่านผู้ชม ดาบคู่เอ้ยไม่ใช่ดาบคู่สิ3ดาบฟาร์มง่ายกว่านะคุณผู้ชมถ้าเล่นสายดาบนะ แต่จริงแนะนำให้ใช้สายผลดีกว่านะ แต่ถ้าไม่มีผลจริงๆก็ใช้ดาบก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำอันนี้เลยเพราะมันฟาร์มยากมากนะคุณผู้ชม เนี่ยมันเบาด้วยเนี่ยตีช้ามากเลย เนี่ยตบๆเนี่ย skill ก็ไม่ดีนะผมนี่ฟันไม่ค่อยดีเลย3ดาบดีกว่าเยอะเลยนะผม เนี่ย เบามากเลยนะคุณผู้ชม ดาบต่อไปแล้วก็จะเป็นดาบของบอสตัวนี้แล้วมันเกิดพอดีแล้วมันจะเกิดทุกๆ15 นาทีในเกาะ เขาเรียกว่าเกาะกลางนะผมนี่แล้วเราก็ตีบอสตัวนี้เลยครับผมตีชุบชุบชุบตีไปชุบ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  ตีตุ่มทุบไป นี่แล้วว่ามันจะมีโอกาส ที่เรียกว่าจะ drop ดาบอันนี้นะผมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้เลย แต่ว่าเป็นดาบที่ฟาร์มดีอยู่นะคุณผู้ชมผมแนะนำให้มาตีบอสตัวนี้แล้วก็เอาดาบนี้ไปฟาร์มนะผมอันนี้ดีมากเลย แล้วก็ skill ก็จะประมาณนั้นเนี่ย skill Z ก็ ตุ๊บฟันรัวๆนะผมฟันไปข้างหน้ารัวๆ skill X ก็จะเป็นแบบ นี่ ฟันรอบตัวนะแล้วก็จะไปตามเมาส์ของเรานะผม ฟันแรงมากนะฟาร์มดีมากนะอันนี้ฟาร์มดีจริง แนะนำเลย โอเคดาบต่อไปก็จะอยู่ที่เกาะท้องฟ้าหรือเกาะสกายเปียนะผมแต่ผมขอเอ้า โอ้โหเดี๋ยวผมขอขึ้นไปสักครู่นึงนะผมเดี๋ยวตัดภาพไปเลยกัน โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ขายดาบแล้วครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยครับผม Master Sword Dealer ครับเราก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อนเราก็ขึ้นมาที่จุดรับ quest ก่อนนะครับขึ้นมาเดินปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเก็บกล่องไปเดี๋ยวตรงมาปุ๊บปุ๊บเราจะเจอกับไอ้ผมแดงนะว่ามีกล้ามตรงนี้โอ้ทุก NPC นี่มีกล้ามหมดเลยผมไม่มีอ่ะเป็นตัวเขียวๆ โอเคเราก็มาคุยกับคนนี้นะผมแล้วก็ เราก็เลือกที่อันแรกเลยครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะผมอันแรกนะครับผมมันจะเป็นอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย Duo Head อะไรอะ Head Date Base เหรอ ตัวนี้มันบังอะ น่าจะใช่แหละแล้วกดอันนี้ไปเลยครับก็ราคา 400,000 เมลีครับเราก็กดซื้อไปเลยครับจะแพงหน่อยนิดนึงนะ แต่ดาบต่อไปแพงกว่า <laughs> ใบให้นะครับผม ก็จะเป็นดาบ ดาบนี้นะครับผมนี่ดาบนี้เป็นดาบที่ฟาร์มดีแบบ ฟาร์มดีถือว่าฟาร์มดีแบบ อาจจะเป็น top top ในโลกหนึ่งนะครับดาบที่ฟาร์มดี top top โลกหนึ่ง นี่ก็จะเป็นดาบที่มี สองเหมือนสองดาบติดกันอะเหมือนเอากาวมาแปะตรงเนี้ย <laughs> เอาสองดาบแล้วก็เอากาวมาแปะตรงเนี้ยแล้วก็ฟันฟันฟันเนี่ยจะเร็วมากนะฟันเร็วมากนะ นี่เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ให้ดู เดี๋ยวลองกับมอนตรงนี้แล้วกัน มานี่มานี่ มาสักสองตัวแล้วกัน นี่มานี่มานี่มานี่ นี่เราเปิดฮาคิแล้ว ฟัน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 แบบฟันรัวมากเลย แป๊บเดียว damage ขึ้นเต็มเลยนะผมไม่ได้อัพใส่ดาบนะมัด100เองนะ skill ก็จะประมาณนี้เลย ปุ๊บหมุนแบบเคลื่อนที่ไปตามเมาส์แล้วก็ฟันรอบตัวแล้วผมจุด X ก็ ปล่อย คลื่นดาบไป3แฉกแล้วผม ดาบต่อไปก็จะเป็นดาบที่ถือว่าฟาร์มดีมากเลยในโลกหนึ่งนะครับผมเป็น top เลยครับและเป็นดาบที่น่าจะแพงที่สุดในโลกหนึ่งครับก็คือ คุยกับพ่อค้าคนเดิม Master Sword Dealer เหมือนเดิมแล้วที่เกาะสกายเปียเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องอันที่สองแล้วบิสโตะครับผม กดไปจะราคา1 ล้านเมลีนะผมแต่ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับกดซื้อไปเลยนี่เราก็จะได้อันนี้มานะผม นี่เป็น หอกแบบ มันเรียกว่าหอกหรือเปล่านะแต่เรียกว่าบิสโตะนะไม่ใช่เบนโตะนะผมไม่ใช่ขนมแบบนั้นนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นเหมือนหอกแล้วสักอย่างของหนวดขาวนะผมที่มันใช้ในการ์ตูนนะผม นี่ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มดีมากเลยนะ นี่ผมไปลองใช้ดู นี่มันแรงนะคุณผู้ชม อย่างนี้มันแรงนะนี่เปิดอาคิเนี่ยแล้วก็ฟัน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  หูเร็วกว่านั้นอีกนะคุณผู้ชมโอ้แป๊บเดียวจะ 2,000 แล้วทุกคน นี่ skill ก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าอันนี้มันมี V1 V2 นะครับของผมเป็น V2 แล้วมันกลับไปเป็น V1 ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแค่ V2 แล้วกัน ก็จะเป็นนี่ V2 ก็จะเป็นปล่อยคลื่นแล้วไปไม่รู้เยอะๆแล้วก็ skill X ปุ๊บเป็นวงกลมมันผลรูมแล้วก็ระเบิดตูมตกลงไปข้างล่างตายหมดเลย <laughs> แล้วคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ สำหรับบิซันโตะ ดาบที่น่าจะแพงที่สุดในโลกหนึ่งนั่นแหละ โอเคดาบต่อไปนะก็จะเป็นดาบของแชงคูนะครับที่มันเกิดตรงนี้ครับผม นี่ถ้าเราจะเข้าประตูนี้ได้ ก็ต้องทำภารกิจบางอย่างก่อนนะครับผมแล้วต้องเลเวล200ก่อนนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวแวะสุ่มผลซะหน่อย เอ้ยผมมีสูตรนี่ยืมมันหัว ต้องได้ผลนี้แน่นอน โอเคครับขอบคุณสำหรับคนสุ่มผลนะครับผมบอคอน โอเค เก็บไปได้ด้วยทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคเรากลับมาที่เรื่องดาบกันต่อแล้วเราก็ต้องมาเปิดประตูตรงนี้ก่อนนะครับถ้าทำภารกิจก็ไปดูคลิปอื่นเอานะครับผม เพราะผมไม่อยากสอนทำคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับผมแล้วเข้าประตูนี้มานี่แล้วก็จะเจอกับแชงคูดครับผมแชงคูดเดี๋ยวนะมันแปลกๆนะแชงคูดแต่ก็ช่างมันเถอะเกมมันดำได้แค่นี้เราก็ฆ่าไปเลยครับ ฆ่าไปเลยครับไอ้ฆ่าไปแล้วก็จะมีโอกาสสูงมากๆเลยน่าจะประมาณ 99.99% เลยนะผมที่ผมไปดูมา ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่ามีโอกาส drop ประมาณนั้นแหละ 99.99% นะผมที่จะได้ดาบเซเบอร์ ถ้าใครไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม แต่โอกาสมันเยอะนะ คงไม่มีใครไม่ได้หรอกมั้ง นี่ก็จะเป็นดาบที่แรงโคตรโคตรเลยนะผมโคตรโคตรแรงนะผม แบบดีมากเลยนะนี่ผมลองให้ดู ปุ๊บนี่โอ้โห เปิดฮาคิ นี่โอ้โหฟันเร็วด้วยครับผม skill ก็อันนี้มันมี V1 V2 นะครับผมแต่ผมเป็น V2 นะมันกลับเป็น V1 ไม่ได้แล้ว จริงเดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยเลยจริง skill Z เนี่ยมันรวมระหว่าง skill Z กับ skill X ตอน V1 นะครับผม นี่ ปึ๊บ ลองสังเกตดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมรอ skill cooldown แป๊บ นี่ ลองสังเกตดูดีๆนะผม เนี่ยตอนที่มันพุ่งไปอ่ะ นั่นน่ะคือ skill Z ของSaber V1 นะผมแล้วก็ที่มันปล่อยไปตรงเนี้ยที่มันเนี่ย เป็นแฉกๆพุ่งไปตรงเนี้ย ก็คือ skill X ของ Saber V1 นะผม แต่ว่าอันเนี้ย Saber V2 skill Z มันจะรวมทั้งสอง skill ของ Saber V1 เอาไว้ด้วยกันก็คือ skill Z นะครับผมนี่เป็นอย่างงี้พุ่งไปนี่แล้วปล่อย กี่แฉกก็ไม่รู้ ก็นับเอาเองแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม Saber V1 แล้วก็ Saber V2 ก็ประมาณนี้เลยนี่ก็ เป็นที่ทำเมื่อกี้แล้วก็ skill X นะครับก็จะเป็น อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Saber V1 นะเป็นขึ้นตุ้มโอ้โหเหมือนโยรุนะครับผม ใช่ผมลืมพูดถึงโยรุเลยก็โยรุก็เป็นดาบอีกดาบหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในร้านค้านะผม ก็อยู่ในนะโยรุนี่เป็นดาบ mythical นะครับผม นี่ราคา1,200 Robux นะครับผมใครรวยก็มาซื้อได้นะผม <laughs> แต่ผมซื้อไม่ได้หรอก ก็เป็นดาบนี่เหมือนกันผมลืมอธิบายไปเลยก็สำหรับดาบ Saber ก็มีเท่านี้นะครับผม ไปดูดาบต่อไปกันไป โอเคดาบต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่เกาะแมกมาหรือว่าเกาะอาคานุเกาะลาวาหรือเกาะภูเขาไฟแล้วแต่จะเรียกกันเลยนะครับผมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหอย่างแรงเลยคุณผู้ชม โอ้โหเจ็บมากเลยครับผมโอเคดาบต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้เลยก็จะอยู่กับเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวผม จากท่าเรือครับเดินมานี้ ตรงมาเลี้ยวซ้ายทางแยกเลี้ยวขวาไปนะครับจะถึงตรงนี้แล้วผมมันก็จะทางลับมันจะอยู่ข้างในเนี่ยจะอยู่แบบอย่างเงี้ยครับผม แถวนี้แหละ เนี่ยเจอแล้วผมเข้ามาตรงนี้นะผมมันจะมีแบบอะไรดำๆตรงนี้เหมือนประตูนะเข้ามาก็จะเจอโครงกระดูกตัวนึงนะครับผม นี่ Living Skeleton นะครับผมแล้วก็กดอันแรกไปเลยแล้วก็ราคา750,000 เมลีทำไมผมรีบพูดขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น แล้วกดซื้อไปเลยนะครับคุณผู้ชม ซื้อไปแล้วปึ๊บเราก็จะได้นี้มาครับ เป็นเหมือน ล่มเหรอล่มที่ไม่มีไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่กลางมานะผม หรือว่ามันเป็นไม้เท้าก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็ skill ก็ประมาณนี้เลยก็เหมาะสำหรับการ PVP คนเวลตันก็ยังใช้ PVP นะผม skill แรกก็เป็น ยิงแล้วก็ stun นะผม skill X ก็แบบ ซูๆฟันฟันฟันแล้วก็ stun เหมือนกันนะผม ก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอามาฟาร์มเท่าไหร่นะไอ้พวกบีเซนโตหรือว่าเซเบอร์เล่นฟาร์มดีกว่านะผม แต่ซื้อไว้ก็ดีเผื่อแบบตอนเลือดตันจะได้ใช้ PP นะผมเพราะ PP ดีนะผม แต่ไม่รู้ถ้าอัพดาบจะแรงหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยเหมือนกันไม่เคยลองมาฟาร์ม โอเคดาบต่อไปแล้วก็จะเป็นกระบองหรือว่าเรียกว่าโพ V1 นะครับก็จะ drop จากบอส เอเนลตรงนี้นะครับมันจะเกิด spawn อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดแล้วท่านผู้ชม พรุ่งนี้น่าจะ AFK รอเอเนลเกิดอยู่นะครับผม <laughs> ตีเขาเล่นไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็รอตรงนี้แล้วก็ ตีเอเนลนะครับแต่โอกาส drop ยากมากเลยนะคุณผู้ชมผมตีประมาณแบบ12 13รอบเนี่ยยังไม่ได้เลยนะผม น่าจะได้รอบประมาณแบบ สัก15 16รอบถึงจะได้นะผมท่านผู้ชม โอกาส drop ยากจริงนะครับ ตีนานมาก ก็จะ drop ตรงนี้เลยก็โพก็ skill เป็นอย่างนี้เลย skill Z ก็จะเป็นเรียกสายฟ้าผ่าตูมผ่าจากไหนไม่รู้แล้วก็ skill X ก็ ผ่าเหมือนกันแต่ผ่ารัวๆตุ๊บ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 เนี่ยผมตูม ตูม <laughs> ไม่ใช่อ่ะฮะ นั่นไม่ใช่สายฟ้าจริง เฮ้ยอันนี้อะไรเขาบอกว่าอะไร ไม่เข้าใจแฮะ ไม่เข้าใจ นี่เดี๋ยว skill X เอาใหม่ตุ้มตุ้มตุ้มสายฟ้าผ่ารัวๆก็ตูมนะผมเอเนลไม่เกินเลยโอ้ยอดตีเอเนลให้ดูเลย โอเคก็หมดแล้วนะสำหรับดาบโลกหนึ่งทั้งหมดนะครับผมก็ถ้าผมขาดดาบอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับคุณผู้ชม ว่าผมผิดพลาดอะไรไปนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ก่อนจะจากกันไปก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับคุณผู้ชม ถ้ากดแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ฝันดีครับผม